เจ้าบอสดึกดื่นยังไม่นอนอีก หรือว่า
นัตตี้คือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะแล้วก็อย่าเพิ่งนัดเจอกันด้วยคือแม่ยายมาเยี่ยมบ้านเนี่ยแล้วบอกมาอยู่เป็นอาทิตย์เลยตอนนี้กลุ้มใจมากเลยเอาไงกันดีอ่ะ คือผมยังอยากเก็บเรื่องนั้นเป็นความลับอยู่นะ ผมเข้าใจแต่ว่า แค่นี้ก่อนนะเหมือนมีคนกำลังเดินออกมาเลยเดี๋ยวผมไปหาคุณดีกว่าน่าจะคุยกันเข้าใจง่ายกว่า
ฉันว่าแล้วแกต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลย <laughs> ฉันจะเอาหลักฐานเนี่ยไปให้ยายแอดดู
สวัสดีครับ
โอ๊ยตกใจหมด
มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
อ๋อคือฉันแค่มาออกกำลังกายนะจริง <laughs> ไม่มีอะไรเลยโอ้
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
จ้ะ เฮ้ย ไอ้เจ้าบอสหายไปไหนแล้ววะ
ขออนุญาตโรครับแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนนี้พบผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งครับเดินอยู่ที่พื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะของโครงการครับ
รับทราบลูกบ้านบ้านเลขที่128มาเดินออกกำลังกายผมตรวจแล้วเหตุการณ์ปกติครับ
28ครับ
โอ้ยเกือบไปแล้ว ดีนะที่ฉันเนี่ยตัวเล็กเสาก็เลยบังมิด รปภ.ที่นี่ไม่มีไหวพริบเลยถ้าฉันเป็นขโมยจริงๆนะป่าเนี่ยยกเขาทั้งหมู่บ้านไปแล้วเชื่อ
แมวลูกบ้านหาย ใครพบเจอโปรดแจ้งด่วน อ้าวบอส ไหนบอกแอลว่าจะทำงานไม่ใช่หรอ ตอนนี้งานเสร็จแล้วหรอ
อ๋อจะเสร็จแล้วก็เลยว่าจะขึ้นมานอนนี่ไง
แล้วเห็นแม่ไหม
ไม่เห็นนะข้างล่างก็ไม่มีอ่ะ แกนอนไม่หลับก็เลยออกไปเดินเล่นหรือเปล่า
เป็นไม่ได้แหละ แกคงแปลกที่อะเนาะ
งั้นเราไปตามหาแม่กันดีกว่า
หืม หามีโอ มีอะไรปะเนี่ย หรือว่ามีความลับมีพิรุธ
เปล่าก็แสดงความรักแบบนี้ไง
ล้อเล่น ไปตามหาแม่กัน นี่ถ้าแม่เขารู้ว่าลูกเขยเขารักเขาแล้วก็ห่วงเขาขนาดเนี้ยเขาคงรักเธอตายเลย
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เอ๊ะแต่ก่อนออกไปอ่ะบอกว่าเสื้อคลุมมาด้วยดีกว่าข้างนอกอากาศเย็นว่าแต่เสื้อคลุมอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ในกล่อง เอ๊ะที่รัก เข้าหาอะไรกันนะ
อ๋อเขาคงหาแมวที่หายไปแหละ เห็นมีคนตามหาใน Home Service App อยู่อะ
อ๋อ ขอโทษครับพี่ผมสอบถามนิดนึงครับพี่เห็นผู้สูงอายุหุ่นประมาณ ไม่ ประมาณนี้ไหมครับ ปังปัง สูงประมาณนี้เห็นไหมครับ
เห็นครับออกกำลังกายอยู่ทางด้านหลังนู่นนะครับ
ออกกำลังกายเวลานี้
สงสัยนอนไม่หลับ
แม่คิดอะไรอยู่
ขออนุญาตว6ครับ ได้รับแจ้งจาก Leap 24 พบแมวบริเวณสระน้ำถ้าไม่รีบช่วยจะกลายเป็นแมวน้ำแล้วครับ
รับทราบครับ ขอตัวก่อนนะครับคาดว่าจะเจอแมวที่หายไปนะครับ
ครับ โอ้ ขนาดแมวตัวเล็กๆยังหาเจอเลยแมวตัวเบ้อเริ่มเทิ่มยังไงก็หายห่วงอยู่ในนี้แหละ
บอส นั่นแม่นะ
หยอก
หนู มาจากไหนเนี่ยอยู่บ้านใครอ่ะไปอยู่กับแม่ไหมล่ะไปไหมไปไหมไปไหม
แมวที่ตามหาเจอแล้วครับ
โนโน่อยู่นี่เองหาตั้งนานไปไหนมาฮะ
นี่แมวของหนูเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะโอ้ยตกใจหมดเลยคือว่าเตลิดไปไหนต่อไหนซะละ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยจับน้องไว้
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปกันลูก
อ้าวแม่ โอ้ นี่แม่มานั่งทำอะไรดึกๆดื่นๆตรงนี้คนเดียวคะ ดีนะเมื่อกี้หนูเจอพี่รปภเขาเดินตรวจเวรยามอยู่เขาก็เลยบอกหนูว่าแม่มาออกกำลังกายแถวนี้
หากมีเหตุด่วนสามารถโทรเบอร์ฉุกเฉินที่อยู่ในแสนสิริ Home Service App ทางเรามีการจัดเป็นยามเดินตรวจทุกจุดและมีกล้องวงจรปิดจับความเคลื่อนไหวตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ถ้างั้นที่ฉันแอบเดินเนี่ยก็รู้เห็นกันหมดเลยสิ
ใช่ครับที่คุณลูกบ้านมาออกกำลังกายเมื่อครู่ทางเราเห็นทุกความเคลื่อนไหวดูแลความปลอดภัยลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงครับถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่มีอะไรจะบอกเจ้าบอสน่ะไว้ใจไม่ได้นะ
มีอะไรเหรอคะ
ครับแม่ครับดึกแล้วผมว่ากลับบ้านกันดีกว่านะครับเสื้อคลุมครับแม่
อ่ะ
ยายแอร์เจ้าบอสเนี่ยทำตัวลับๆล่อๆออกไปคุยโทรศัพท์นะแต่คุยใครไม่รู้แต่แม่ได้ยินเสียงผู้หญิงแน่นอนเลยแล้วก็ออกไปดึกๆดื่นๆแม่ว่ามีพิรุธแน่
แม่ บอสไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
โอ้ยฉันไม่ได้มโนนะนี่ฉันมีหลักฐาน
ไหนอะคะไม่เห็นมีอะไรเลย
คอยดูนะฉันจะหาหลักฐานมาจัดการแกเอง เอามาดิ
อะไรคะ แม่ แป๊บ
ฮะ
บอสเต็มเสื้อเลยอะ
จริงเหรอ กูสวยแล้วไงคือผมไม่ได้ดูแม่มันน่าจะทำรังตอนอยู่ในห้องเก็บของอะผมไม่ได้ดูแม่
เจ้าบอสจะมาทำอะไรกันทำไม ดูสิเนี่ยมันตัวทั้งหมดแล้ว
ขอโทษเดี๋ยวผมช่วยปัด
อุ้ยในตัวก็มีอะบอส
เจ้าบอสนะเจ้าบอสแกคิดจะกำจัดให้ฉันออกไปจากบ้านหลังนี้ไวๆใช่ไหม เสียใจ เพราะว่าฉันมันอึดถึกทน พอที่จะคอยจับผิดแกต่อไป คอยดูฉันจะพายายแอร์กลับบ้านให้ได้